ผมจะมาเล่านิทานสนุกๆให้ฟังนะครับ เขาว่ากันว่าเขมรโดนคำสาปจากขอม และเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฮุนเซนหลอนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็พยายามมีท่าทีเหมือนพยายามจะถอนคำสาปครับผมคำสาปนี้คือคำสาปอะไรครับคำสาปจากผู้ก่อตั้งอาณาจักรขอมนะครับหรือว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่1ซึ่งครองราชย์ในช่วงปีพ.ศ. 1545 ถึง 1593 ได้สร้างคำสาปไว้ในศิลาจารึกนะครับผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไปจะถูกต่างชาติยึดครองถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่พัฒนาไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดซะว่าฟังนิทานนะครับผมแต่พวกเขมรมันหลอนมากคำสาปนี้ถูกจารึกไว้นะครับผมที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าคำสาปนี้เริ่มต้นในการทำงานนะครับสมัยที่พระเจ้าแตงหวานบรรพบุรุษที่แท้จริงของไอ้เขมรไอ้เขมรกัมพูชานะครับผม ก็เป็นเหมือนเป็นทาสนะครับเป็นทาสนะครับที่รวมตัวกันไปโค่นอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่9นะครับแล้วก็คือขอมนั่นแหละ <laughs> ก็คือทาสไปโค่นอำนาจขอมแล้วก็ขับไล่ขอมบางส่วนออกไปให้พ้นดินแดนด้วยเริ่มทำงานเลย ใช่ไหมเรามาวิเคราะห์กันนะก็คือเขาบอกว่า ผู้ใดทรยศต่อลูกหลานเราจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไปโดยถูกต่างชาติยึดครองจริงไหมครับจริงไหมคือเขมรโดนไทยยึดครองนะโดนอยุธยายึดครองโดนสยามยึดครองนะ400กว่าปี400กว่าปีนะโดนฝรั่งเศสยึดครองเกือบ100ปีมีญี่ปุ่นมายึดครองมีเวียดนามมายึดครองอะไรอย่างเงี้ย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริงไหมเขมรแดงอ่ะ <laughs> โคตรตรงใช่ไหมครับแล้วก็ไม่พัฒนาสู้ประเทศเขาไม่ได้สู้ประเทศอื่นๆไม่ได้คือเป็นประเทศรองบ๊วยล้าหลังของโลกอ่ะก็คือเขมรนะถูกต้องเลยไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้และจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือ ไม่มีวันรบชนะไทย ครับ คือขอมกับไทยก็คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งกันนี่แหละก็คือ <laughs> ไปทำลายล้างเขาอ่ะก็ชนะลูกหลานเขาไม่ได้นะแล้วก็เผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่มีฮุนเซนอยู่ก็คือภัยพิบัติ มีฮุนเซนมีฮุนมาเนตอยู่เนี่ยภัยพิบัติเพราะมันไม่ยอมให้ประเทศเจริญเจริญและขอทานอารยประเทศไม่ได้ <laughs> คุณว่าจริงไหมครับนี่นะแล้วก็แลดูเหมือนที่ผ่านมานะ เขมรมีความเพียรพยายามในการจะถอนคำสาป
โมเสวะนโมเสวยะเสโมวะเสวะเส
และก็โดนฟ้าผ่าตุยนะครับตุยเย่ไปที่นครวัดนะครับ ก็หลายคนอยู่นะ <laughs> อันนี้คือคิดซะว่าฟังนิทานสนุกๆนะครับแล้วก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่เขมรอยากได้ปราสาทตาเมืองธมไปเป็นของตัวเองเพื่อต้องการจะถอนคำสาปหรือเปล่าคิดซะว่าฟังนิทานสนุกๆนะที่พูดมาทั้งหมดก็ตามนี้นะครับแล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่ายังไง